เรายังพึ่งพาในการนำเข้ายาในรูปแบบของยาแผนปัจจุบันนะคะ ถึง 90%
ครับ
และมูลค่ายาในแต่ละปีจริงๆเนี่ยก็ปีหนึ่งไม่น้อยกว่า
อืม
200,000 ล้านบาท
ครับผม สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคิดเพื่อชาติรายการนี้เป็นความร่วมมือระหว่าง สมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์และสถานีโทรทัศน์ TNN2 ผมธีระพงษ์บุญรอดชูรับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการในวันนี้ครับ ท่านผู้ชมครับการพัฒนายาสมุนไพรนอกจากเราจะได้ใช้ประโยชน์จากทางยานะครับในการป้องกันและรักษาโรคแล้วสมุนไพรยังช่วยลดการพึ่งพายาแผนปัจจุบัน ลดการนำเข้ายาจากต่างประเทศและสร้างโอกาสให้กับเกษตรกรภายในประเทศด้วย วันนี้เรามีแขกรับเชิญ เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับที่จะมาร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับพวกเราในแง่มุมต่างๆเกี่ยวกับยาสมุนไพรของไทยนะครับภายใต้หัวข้อเรื่องการพัฒนายาสมุนไพรเพื่อความมั่นคงด้านอาหารและยาขอต้อนรับแพทย์หญิงชนิดา สยุมภูรุจินันท์ครับ
ค่ะ ค่ะ
ท่านเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาล
สวัสดีค่ะ
เจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะครับขออนุญาตเรียกพี่ลูกหมูนะครับ
ค่ะ
พี่ลูกหมูครับ เวลาที่เรานึกถึงสมุนไพรเนี่ยสิ่งแรกที่เราจะนึกถึงแรกๆเลยก็คืออภัยภูเบศรนะครับอยากให้พี่ช่วยเล่าถึงการพัฒนาและผลิตสมุนไพรของมูลนิธิโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรไม่ทราบว่ามีที่มาที่ไปยังไงครับพี่
ค่ะก็ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาต อธิบายนิดนึงนะคะโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะคะเป็นโรงพยาบาลที่อยู่ในจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ก็เริ่มต้นจากการเป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัดนะคะปัจจุบันเนี่ยเป็นโรงพยาบาลศูนย์ขนาด500เตียง
ครับ
ก็สามารถที่จะดูแลในเรื่องของการรักษาพยาบาลที่ซับซ้อน นะคะได้มากมายตัวอย่างเช่นมี
อืม ครับพี่
ห้องสำหรับการสวนหัวใจ
ครับ
นะคะเรื่องของการรักษาโรคที่เกี่ยวกับสมองต่างๆ
ครับ
นะคะ ส่วนมูลนิธิ โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะคะก็เป็น ส่วนหนึ่งของโรงพยาบาลนะคะ โดยที่เราได้มีการก่อตั้งมาประมาณ 20 กว่าปีตั้งแต่ปี 2546
ครับพี่
นะคะโดยบริบทจริงๆอะค่ะเรื่องสมุนไพรเนี่ย เรามีการดำเนินการมาในการพัฒนา มาตั้งแต่เมื่อ 40 ปีที่แล้ว
ครับ
นะคะโดยเริ่มต้นจากการเห็นถึงคุณค่าสมุนไพรแล้วก็อยากจะช่วยส่งเสริม
อืมครับพี่ ครับ
นะคะให้เกษตรกรในพื้นที่ซึ่งเป็นแหล่งในการผลิตสมุนไพร
ครับ
ธรรมชาติที่ค่อนข้างดี
ครับ
นะคะ จนกระทั่งเราเติบโตขึ้นมีการขยายพื้นที่การผลิตมากขึ้นนะคะหลังจากมูลนิธิก่อตั้งขึ้นมูลนิธิก็มีวัตถุประสงค์หลักๆนะคะที่สำคัญเลยก็คือการพัฒนาเรื่องของการผลิตสมุนไพรทุกกระบวนการ
ครับ ครับ ครับพี่
ก็คือเริ่มตั้งแต่การปลูกต้นน้ำกลางน้ำ จนถึงการ จำหน่ายที่ปลายน้ำเลยนะคะก็อีกส่วนหนึ่งที่วัตถุประสงค์ของมูลนิธิก็คือการช่วยสนับสนุนให้เกษตรกรนะคะสามารถที่จะเพาะปลูกและมีรายได้
ครับ ครับ ครับ
นะคะที่มั่นคง รวมทั้งปัจจุบันเนี่ยเรามีการเรื่องของการเสริมเรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมต่างๆนะคะเพิ่มเข้ามาค่ะ
ครับ ครับผมครับผมผมได้มีโอกาสได้ชมวิดีทัศน์ของ
ค่ะ
มูลนิธิของโรงพยาบาลนะครับต้องบอกว่ามีความประทับใจแล้วก็รู้ซึ้งถึงความตั้งใจของคณะผู้บริหารและคนทำงานนะครับว่าตั้งใจที่จะให้สมุนไพรเนี่ยอยู่คู่กับคนไทยจริงๆ พี่ครับทำไมการพัฒนายาสมุนไพรถึงมีความสำคัญต่อความมั่นคงด้านยาของประเทศไทยครับ
ค่ะ จริงๆเนี่ยต้องบอกงี้นะคะว่าพี่พงศ์คือปัจจุบันเนี่ยยาน่ะเป็นหนึ่งในปัจจัยที่สำคัญในปัจจัย4
อืมครับ
นะคะเราจะเห็นว่าเรามีโรคต่างๆเพิ่มมากขึ้นการเจ็บป่วย นะคะเรามีกลุ่มของผู้สูงอายุเพิ่มขึ้น
อืม
นะคะเรามีเรื่องของโรคที่ซับซ้อนมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งโรคของการระบาดต่างๆ
ครับ ครับพี่
นะคะเพราะฉะนั้นยาเลยเป็นหนึ่งในปัจจัยที่สำคัญ
ครับ
เนาะแต่เราพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยในประเทศไทยเราอะค่ะเรายังพึ่งพาในการนำเข้ายาในรูปแบบของยาแผนปัจจุบันนะคะ ถึง 90% และมูลค่ายาในแต่ละปีจริงๆเนี่ยก็ปีหนึ่งไม่น้อยกว่า
ครับ อืม
200,000 ล้านบาท
ครับผมอ๋อครับ
นะคะ ก็เลยเป็นที่มาที่มองว่าเอ๊ะแล้วทำยังไงเราถึงจะสามารถที่จะพึ่งตัวเองได้ ก็มองว่าสมุนไพร
ครับพี่
เป็นหนึ่งในสิ่งที่เราทำได้
ครับ ครับ
นะคะสมุนไพรไทยจริงๆแล้วเนี่ยเรามีการ เขาเรียกว่าผลิตมีต้นตำรับมาแล้วก็มีการส่งต่อมาเนี่ยรุ่นต่อรุ่นนะคะ
ครับพี่ครับ
มีตำรับยาที่เขาเรียกว่าส่งต่อกันมาที่มีความชัดเจนแล้วก็พบว่าจริงๆถ้าเราสามารถนำสมุนไพรจากตำรับที่ว่าแล้วมาปรับเข้ากับการผลิต
ครับ
โดยใช้รูปแบบการผลิตที่ทันสมัยในปัจจุบัน
ครับ
แล้วก็ต่อด้วยการวิจัยที่เป็นการรองรับถึงคุณภาพจริงๆได้เนี่ย
อืมครับพี่
เราสามารถใช้สมุนไพรอะค่ะในการดูแลรักษาโรคในบางกลุ่มได้
ครับ ครับผม
นะคะก็พบว่าถ้าทำอย่างนี้ได้จริงเนี่ยมันเป็นการใช้สิ่งที่ประเทศไทยมีตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ
ครับ อืมอืม ครับผม
น่าจะเป็นโอกาสดีที่จะทำให้เราสามารถที่จะลดการนำเข้ายาในบางส่วนได้
ครับผม
ค่ะ
กำลังจะถามอยู่พอดีว่าอย่างที่พี่บอกว่าเรานำเข้ายาแผนปัจจุบันจากต่างประเทศค่อนข้างเยอะนะครับเรามีวิธีการยังไงให้สร้างความน่าเชื่อถือให้กับสมุนไพรของเราครับพี่
ค่ะ
ครับผมครับ
จริงๆเนี่ยตัวสมุนไพรเราเนี่ยน่าจะถูกใช้กันมาเป็น เขาเรียกว่ายาพื้นบ้านนะคะ
ครับ
ซึ่งก็ต้องขึ้นกับว่าในแต่ละบริบทของพื้นที่
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่เรามองก็คือว่าภูมิศาสตร์ของประเทศไทยเราเนี่ยมีความเหมาะสมมากในการที่จะปลูก แล้วก็ปลูกได้หลากหลาย
ครับผม ครับผม
นะคะและขณะเดียวกันเนี่ยในภูมิปัญญาต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะรักษาสำหรับโรคในกลุ่มภูมิอากาศทางด้านเขตร้อนของพวกเราได้ดี
ครับ ครับพี่ฮะ
นะคะ
ฮะ
เพียงแต่ว่าเนื่องจากการที่เราใช้สมุนไพรในแต่ละแหล่งแต่ละที่เนี่ย
ครับ
ก็จะมีความแตกต่าง นะคะ
อื
ทั้งผู้ใช้เองนะคะ
ม ครับ
แต่ขณะเดียวกันทำยังไงถึงจะทำให้เป็นที่มาตรฐานเป็นการยอมรับ
ครับพี่ครับ
ปัจจุบันนะคะทางมูลนิธิก็เห็นความสำคัญ
ครับ
นั้นเราก็เลยใช้เรื่องของการหนึ่งการใช้เครื่องมือการสกัดที่ทันสมัยและถูกยอมรับนะคะ
อื มครับพี่ครับ
เทียบเท่ากับการผลิตยาแผนปัจจุบันค่ะ
แผนปัจจุบันครับผม
ในขณะเดียวกันเนี่ยเราใช้งานวิจัย
ครับผม
มาเป็นตัวช่วยในเรื่องของการรองรับมาตรฐาน
ครับผม
นะคะ
ครับ
ก็ทั้งสองอย่างตรงนี้เองอะค่ะ น่าจะเป็นส่วนที่ช่วยยืนยันในเรื่องของคุณภาพ
ครับ ครับพี่
นะคะ ในแต่ละชนิดในการผลิตยาสมุนไพรค่ะ
ครับผม ครับเมื่อสักครู่นี้พี่ลูกหมูได้พูดถึงการสร้างความ ได้พูดถึงว่าเรามีการใช้งานวิจัยนะครับตรงกับใจผมพอดีว่าอยากจะถามว่าเราจะสร้างความน่าเชื่อถือให้กับการใช้สมุนไพรยังไงครับพี่เมื่อเปรียบเทียบกับการใช้ยาแพทย์แผนปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วเนื่องจากสมุนไพรเนี่ยบางคนฟังดูแล้วน่าจะเป็นเรื่องของการใช้ยาเหมือนแผนโบราณ
ครับ
นะคะ ความน่าเชื่อถือต่างๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องสำคัญ
ฮะ
เนาะแต่ว่าในทางมูลนิธิเองเนี่ยเราเห็นตรงนี้เป็นเรื่องที่ต้องมีการยืนยันก็คือหนึ่งเนี่ยเราพัฒนาในเรื่องของการผลิต
ครับพี่ ครับ
ถึงแม้จะเป็นตำรับโบราณแต่เราใช้วิธีการผลิตที่ทันสมัย
ครับ อื
นะคะ ใช้เครื่องมือที่ทันสมัยในการสกัด
ม ครับ ครับ ครับพี่
ไม่ว่าจะเป็นสารต่างๆจากสมุนไพรก็ตาม และขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ยังเน้นในเรื่องของการต้องมีงานวิจัยในการรองรับเมื่อเรานำมาใช้
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นตัวที่ยืนยันในเรื่องของคุณภาพ แล้วก็มาตรฐานที่สามารถนำมาใช้ในการรักษาโรคค่ะ
ครับ ครับผมทราบว่าในส่วนที่เราสนับสนุนให้ ชุมชนเนี่ยปลูกพืชสมุนไพรเนี่ยเราสนับสนุนให้เป็นการใช้เรื่องของเกษตรอินทรีย์ด้วยใช่ไหมครับพี่จะเรียนถามว่าเกษตรอินทรีย์เนี่ยมันมีความสำคัญยังไงกับการผลิตยาสมุนไพรครับพี่
อืม อืมค่ะ
ฮะ
ค่ะก็จริงๆ การผลิตของสมุนไพรอะนะคะของประเทศไทยเราเนี่ยเราสามารถทำตั้งแต่ต้นน้ำได้เลยก็คือวัตถุดิบเราสามารถทำในประเทศได้
ครับผม ครับ
เพียงแต่ว่าในกระบวนการของการสร้างยาสมุนไพรอะค่ะทางมูลนิธิมองว่าเราต้องดูแลตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ
ครับ
มันต้องมีความปลอดภัยเนาะเราคงไม่เน้นเรื่องการผลิตหรือสกัดอย่างเดียว
ครับ
งั้นผลิตภัณฑ์ที่เป็นวัตถุดิบจริงๆอะค่ะก็ต้องเริ่มมาตั้งแต่เกษตรกร
อืมครับพี่
นะคะในการปลูก
ครับผม
นะคะในการดูแลต่างๆ
ครับ
พี่พงศ์ก็จะทราบว่าจริงๆตอนนี้บ้านเราอะในเรื่องของเกษตรในการปลูกไม่ว่าจะเป็นพืชผักก็ตามเนี่ย เรามีการใช้สารเคมีเยอะมากนะคะ
อืมใช่ครับพี่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสารเคมีในการบำรุงทุกอย่าง
ครับ
หรือแม้กระทั่งการใช้ยาฆ่าแมลง
ครับ
นะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้มันกลับเป็นสารที่จะตกค้างแล้วก็ส่งผลมาถึงผู้บริโภคนะคะในปลายทางได้
อืมครับพี่ ครับ ครับ
ก็เลยต้องกลับมาที่ต้นทางเรื่องของการหาวัตถุดิบที่ปลอดภัย
ครับ
การเกษตรอินทรีย์ค่ะจริงๆฟังดูแล้วอาจจะดูเหมือนเป็นการทำที่ดูซับซ้อนยุ่งยากแต่ในความหมายจริงๆนะคะก็คือการทำเพื่อให้มีการใช้สารเคมีเนี่ยน้อยที่สุด
อืม
ใช้การปลูกโดยใช้ธรรมชาติเป็นหลักค่ะ
ครับผม ครับผม ทีนี้เราในเมื่อเราสนับสนุนให้มีการปลูกเนี่ย ในแง่ของ การที่เราสามารถจะช่วยในการสร้างรายได้หรือกับให้กับชุมชนเนี่ยยาสมุนไพรเกษตรอินทรีย์มันช่วยได้มากน้อยแค่ไหนครับพี่
ค่ะ
ครับ
โดยเกษตรนะคะส่วนใหญ่เลยอะค่ะในพื้นที่ที่มูลนิธิไปดูแลเนี่ยก็จะเป็นชุมชนที่เขาทำเกษตรอยู่แล้วนะคะเพียงแต่เราไปช่วยให้เขามีความรู้เพิ่มขึ้น
ครับ ครับ
นะคะสามารถทำเกษตรในรูปแบบที่ปลอดภัยจากสารเคมี
ครับ ครับผมครับ
นะคะ หนึ่งคือก็คือเรื่องสุขภาพของเขาเองเพราะว่าทำให้สุขภาพเขาแข็งแรงขึ้นอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยเมื่อเขาผลิตออกมาแล้วเนี่ยเราก็มีตลาดในการรองรับเพื่อจะนำมาต่อยอดในการผลิตเป็นยาสมุนไพร
ครับ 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 ครับพี่ ครับ
หรือแม้กระทั่งเป็นผักเราก็มีเรื่องของการรองรับในการมาผลิตเป็นอาหารที่ปลอดภัย
ครับผม
นะคะ
ครับ
ตรงนี้เองก็เป็นก่อให้เกิดการสร้างรายได้ให้กับชุมชน
อืม
แล้วพี่พงษ์ทราบไหมคะว่าตอนนี้ ทางชุมชนเองเขาก็มีการรวมตัวกันด้วย
ครับ
เป็นการทำเป็นรูปแบบของวิสาหกิจชุมชนแล้วก็รวมทั้งในการรวมตัวแบบสหกรณ์การเกษตร
ครับพี่ครับผม
อันนี้ก็เป็นการพึ่งพาตนเองในของชุมชนนะคะ
ครับผม
การที่มีรายได้ที่เป็นกลุ่มก้อนก็ทำให้คนเหล่านี้สามารถที่จะทำงานโดยอยู่ในพื้นที่ของตัวเองได้นาน
อืมครับผมครับพี่
ค่ะได้ดูแลครอบครัวของตัวเองต่อไป
ครับผม
ค่ะ
เรียกได้ว่านอกจากเรื่องสุขภาพแล้วเนี่ยนะครับเรายังได้เรื่องเศรษฐกิจด้วยแล้วยังได้เรื่องของสังคมด้วยคือครอบครัวเราได้อยู่ด้วยกัน ทีนี้พอเรา
ค่ะ
มีชุมชนที่ปลูก มีโรงพยาบาลที่หรือมูลนิธิของเรานะครับที่ผลิตแล้วเนี่ยต้องเรียนถามว่าภาครัฐเนี่ยได้ให้การสนับสนุนเรายังไงบ้างครับพี่
ค่ะ จริงๆตั้งแต่เริ่มต้นของการทำพัฒนาการปลูกสมุนไพรหรือการผลิตยาสมุนไพรนะคะเราส่วนหนึ่งเราก็เริ่มมาจากนโยบายภาครัฐ
ครับ ครับ ครับ
นะคะเช่นมีการส่งเสริมเรื่องการเกษตรตรงนี้ก็คือกระทรวงเกษตรก็เข้ามาร่วมด้วย
ครับผม
การทำเป็นรัฐวิสาหกิจชุมชนต่างๆ
อืมครับพี่
นะคะ และขณะเดียวกันเนี่ยเรามีเรื่องของการนำมาร่วมกันในเรื่องของการส่งเสริมการใช้
ครับ
สมุนไพรเพื่อให้มีตลาดในการจำหน่ายได้ดีขึ้นอันนี้ก็ภาครัฐก็เข้ามาร่วม
ครับ ครับ อืมครับผม
ปัจจุบันเนี่ยเราใช้ยาสมุนไพรอะค่ะเข้าไปอยู่ในเรื่องของบัญชียาหลัก
ครับพี่
ที่ในโรงพยาบาลรัฐ
ครับ
นะคะสามารถใช้ได้
ครับ
นะคะปัจจุบันมีถึง100กว่ารายการ นะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ถือว่าเป็นการที่รัฐให้ความสนับสนุน
อืมครับพี่
นะคะ
ครับผม
ค่ะ
นอกจากสมุนไพรยอดนิยมคือฟ้าทะลายโจรเนี่ยเรายังมีสมุนไพรตัวอื่นๆอีกไหมครับที่เราเอามาใช้รักษาโรคได้นะครับพี่
ค่ะค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยนะคะสมุนไพรเนี่ยเรามีทั้งการที่ใช้รักษาโรคแล้วก็ใช้ในการเรื่องของการป้องกันโรคได้นะคะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยก็มาทำเป็นอาหาร
ครับ ครับ
เรียกว่าเป็นอาหารเป็นยาได้นะคะตัวอย่างเช่นนะคะตัวกระชาย
ครับ
ก็สามารถที่จะเป็นทั้งกระชายดำและกระชายปกติเนี่ยในเรื่องของการลดการอักเสบได้
ครับพี่ครับ
นะคะแม้กระทั่งขิง
ครับ
นะคะก็เป็นสามารถในการลดการอักเสบในเรื่องของการใช้
ครับผม
เนาะ แล้วก็ใบบัวบกอย่างนี้เป็นต้น
อืมครับผม
งั้นในตัวสรรพคุณแต่ละอย่างนะคะบางคนอาจจะบอกว่าถ้าต้องการลดไขมันหรือว่าระดับของเซลล์ได้ก็อย่างเช่นกระเทียม
ครับ ครับ ครับผมครับ
นะคะ แต่ในบริบททั้งหมดนะคะเราเชื่อว่าการที่เราใช้สมุนไพร ในรูปแบบของอาหาร ขณะเดียวกันมาช่วยในการรักษาหรือป้องกันโรคได้เนี่ย
ครับผม
มันน่าจะมีผลดีกับสุขภาพ
ครับผม
เพราะว่าสิ่งที่เราทานเข้าไปมันก็คือเหมือนเป็นอาหาร
ครับพี่
ร่างกายเราสามารถที่จะกำจัดออกได้
ครับ
นะคะในปริมาณที่อาจจะไม่มีความจำเป็นกับร่างกาย
ครับผม
ซึ่งแตกต่างจากการที่เราไปทานยา
ครับ
นะคะถ้าเราทานยาที่เป็นยาสำเร็จรูปนะคะในปริมาณที่อาจจะมากเกินไปก็อาจจะเกิดผลเสียกับร่างกายโดยเฉพาะเรื่องของไต
ครับผม ครับ
เรื่องของตับ แล้วก็ทำให้เกิดผลข้างเคียงกับร่างกายได้เพิ่มขึ้นได้ค่ะ
ครับ ครับพี่ ครับผมครับยังได้ยินชื่ออื่นๆอีกเช่นขมิ้นชันหรืออะไรพวกอย่างเงี้ยครับพี่พวกนั้นยังมันมีอีกเยอะไหมครับพี่นอกจากที่เราพูดถึงกันเนี่ยครับครับ
ค่ะ ตัวอย่างที่ตอนนี้ปัจจุบันนะคะเราสามารถสกัดออกมาเพื่อใช้ในการรักษาโรคเลยอะค่ะ
ครับ ครับ
ตัวอย่างเช่นไพล
ไพล
ค่ะเราเอามาใช้เพื่อลดการปวด
ครับ ครับผม
นะคะจะเห็นว่าหลายๆบางทีพี่พงษ์อาจจะเคยมีประสบการณ์การใช้
ครับผม ครับ
ก็คือไพลที่เอามาทำเป็นคล้ายๆกับเป็นเจล
อ๋อครับพี่ครับพี่ครับ
หรือเป็นยาหม่องไพล นะคะเราเอามาใช้เฉพาะที่ได้
ครับครับ
นะคะโดนการปวดการบวมต่างๆอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เราสกัดมาได้
ครับผมครับ ครับผมครับพี่
นะคะ เรื่องของการใช้ ผลิตภัณฑ์บางตัวเช่น กระดูกขาไก่ดำซึ่งบางทีฟังดูอาจจะแปลกนิดนึง
อ๋อเพิ่งเคยได้ยินเลยครับพี่กระดูกขาไก่ดำครับผมครับ
ค่ะ กระดูกขาไก่ดำนี่เป็นสมุนไพรนะคะไม่ใช่เอามาจากกระดูกไก่นะคะแต่เราสกัดสารออกมาแล้วก็เป็นรูปแบบของสเปรย์เพื่อจะใช้ในการลดอาการปวดบวมตามข้อได้
ครับผมครับ ครับ ครับผม ครับผม ครับผมครับผม
ซึ่งเป็นการลดการใช้ยาในแผนปัจจุบันเองนะคะ
ครับผม
แล้วก็ผลข้างเคียงจริงๆเนี่ยเนื่องจากพอเราสกัดมาจากตัวพืช
ครับ
เราก็พบว่าสารข้างเคียงด้านของสารเคมีค่อนข้างน้อย
ครับผม
นะคะ
ครับผม
แล้วตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าเราสามารถนำมาใช้ในการรักษากับการที่เป็นโรคทางปวดข้อทางแผนกกระดูกได้ด้วย
ครับ อ๋อครับพี่
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็กำลังมีงานวิจัยที่รองรับอยู่ค่ะ
ครับพี่ ครับ ครับครับวันที่ได้ดู วิดีทัศน์ของมูลนิธินะครับนอกจากความประทับใจแล้วเนี่ยนะครับมีอีกอันหนึ่งก็คือรู้สึกตื่นเต้นกับผลิตภัณฑ์อันหนึ่งของพี่ชื่อ Repair มันคืออะไรครับพี่
เอ่อ จริงๆส่วนใหญ่ที่เราคุยวันนี้นะคะเราจะเน้นเป็นเรื่องของยา
ครับ ฮะ
สมุนไพร
ครับ
ยาหมายความว่าใช้ในการรักษาโรคเป็นหลัก
ครับพี่ ครับ
นะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยสมุนไพรไทยอะค่ะสามารถที่จะมาผลิตเป็นเขาเรียกว่าเวชสำอาง
อืมครับผมครับ
นะคะเวชสำอางหมายความว่าก็คือเป็นของใช้ปัจจุบันแต่ว่าใช้เพื่อในการที่จะส่งเสริมป้องกัน
ครับ ครับ
นะคะตัวรีแพร์ส่วนหนึ่งเนี่ยอันนี้จะมีทั้ง2คุณประโยชน์ก็คือต้องบอกว่าอย่างนี้นะคะหญ้ารีแพร์ปัจจุบันเดิมอ่ะก็คือเรามาใช้กับทางโรคทางนรีเวช
ครับ อืมนั่นแหละครับครับ
นะคะ ก็คือมีคุณสมบัติในการยืดหยุ่นของเซลล์ต่างๆได้นะในโบราณก็คือใช้ได้
ครับผมครับ ครับพี่ครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ยเราเอามาแปลมาเป็นเรื่องของการใช้ในเครื่องของเวชสำอาง
ครับผมอ๋อครับ
เช่นการใช้กับผิวพรรณ
ครับผม
ต่างๆเพื่อจะช่วยให้มีความอ่อนเยาว์อ่อนวัยค่ะ
ครับ ครับ ครับผมอ๋อ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนั้นตัวเวชสำอางเองเนี่ยถ้าเราดึงสมุนไพรที่มีคุณสมบัติหลายๆอย่างมาใช้อะค่ะ
ครับ
ปรากฏว่าจริงๆแล้วสามารถใช้ทดแทนนะคะเรื่องของเครื่องสำอาง
ราคาแพงนะครับพวกนั้นได้ด้วยนะครับครับผมครับผม
ราคาแพงได้เลยค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่บังเอิญเราไม่ได้คุยกันเรื่องตรงนี้มากนัก
ครับพี่
ตรงนี้เองก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดมูลค่าของสมุนไพรไทย
อืมครับ
ในการที่จะไปกับตลาดโลกได้เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ
ครับผมแล้วก็ที่เราคุยกันมาทั้งหลายทั้งปวงนี้นะครับ ต้องใช้เงินทั้งนั้นนะครับพี่ ไม่ทราบว่าเราได้รับงบประมาณเพียงพอหรือยังไงครับพี่
ค่ะ จริงๆสิ่งที่ของเราเองยังต้องพัฒนาหรือยังขาดอยู่นะคะก็คือเรื่องของการวิจัย
ครับ ครับอืม
เพื่อจะได้เป็นที่ ยอมรับ
ครับ
นะคะว่าสมุนไพรที่เราทำแต่ละชนิดออกมาแล้วเนี่ยมีคุณสมบัติหรือมีมาตรฐาน
ครับ
ในการใช้รักษาโรคหรือแม้กระทั่งคุณสมบัติในเรื่องของเวชสำอางก็ตาม
ครับผม
การวิจัยแต่ละครั้งอะค่ะถ้าพี่พงษ์อยู่ในวงการก็จะทราบว่า
อืมครับพี่
ต้องลงทุนเยอะมาก
ใช่ใช่
นะคะ แม้กระทั่งศูนย์วิจัยเองเนี่ยต้องลงทุนเป็นหลักหมื่นล้าน
ครับผมครับ ครับ
และการวิจัยในแต่ละผลิตภัณฑ์เนี่ยลงทุนหลักหลายล้านบาท
อืมครับพี่
อันนี้เองนะคะเป็นสิ่งที่ทำให้การวิจัยต่างๆในสมุนไพรเราอะยังมีไม่มากนัก
อืม
เพราะว่าในแต่ละหน่วยงานเองเนี่ยเรายังได้รับการสนับสนุนจากรัฐน้อยในเรื่องของงานวิจัย
ครับพี่
นะคะ
ครับ
ก็คิดว่าถ้าสามารถพัฒนาตรงนี้ได้
ครับ
มีการรองรับที่ดีมีเรื่องของงบประมาณในการส่งเสริมหรือจะมีศูนย์การวิจัยที่มีความชัดเจนเข้ามาช่วยได้
ครับ อืม ครับพี่ ครับผม
ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับการผลิตสมุนไพรมากขึ้น
ครับผม ครับผมทีนี้ถ้าสมมุติว่าเรามีงบประมาณไม่เพียงพอเนี่ยไม่ทราบว่า ทางระเบียบของทางรัฐเนี่ยเปิดโอกาสให้เราสามารถที่จะร่วมทุนหรือว่ายังไงครับให้ความร่วมมือกับเอกชนที่จะพัฒนาไปด้วยกันเนี่ยเป็นไปได้ไหมครับพี่
จริงๆในอนาคตนะคะสิ่งที่เราอยากจะให้สมุนไพรไปในตลาดโลกอะค่ะ
ครับ ครับ
อาจจะต้องมีการบูรณาการ
ครับ
นะคะ
ครับ
ในหลายภาคส่วน
ครับผม
นะคะเพราะว่าทางภาครัฐเอง นะคะก็สามารถที่จะช่วยได้ในเรื่องของนโยบายแล้วก็การบูรณาการรวมทั้งกฎระเบียบต่างๆที่อาจจะส่งเสริมนะคะให้มีการผลิตและการจำหน่าย
ครับผม ครับ ครับ
ไปได้มากขึ้นในภาคเอกชนเนี่ยจะเป็นเรื่องของโน้ตฮาว
ครับผม
ในเรื่องของความรู้ต่างๆรวมทั้งในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือบางอย่างที่อาจจะมีเรื่องของความทันสมัยต่างๆอันนี้ถ้าเราสามารถที่จะบูรณาการไปด้วยกันได้มันน่าจะทำให้มูลค่ารวมของสมุนไพรไทยเราอะค่ะนะคะไปสู่ตลาดโลกได้
ครับ ครับ ครับผม ครับผม
ดีขึ้นแล้วก็มีความเป็นจริงมากขึ้นที่จะทำให้สมุนไพรไทยติดอันดับต้นๆของโลกในอนาคต
ครับผม ครับผม ก่อนจะไปคำถามต่อไปมีคำถามจากทางบ้านนะครับทางบ้านถามว่าเราจะแนะนำการใช้สมุนไพรยังไงให้มันเหมาะสมครับพี่
อืม จริงๆนะคะ
ครับ
การใช้สมุนไพรกับการใช้ยาแผนปัจจุบันเนี่ย
ครับ
มีความเหมือนและมีความต่าง
ครับ
นะคะยาสมุนไพรยาแผนปัจจุบันนะคะมันเป็นยาที่สำเร็จรูปแล้วเราอาจจะใช้ง่ายสะดวกแล้วก็รู้สึกว่ารักษาได้ตรงกับโรคนั้นๆ
ครับ ครับพี่
นะคะ
ครับ
แต่ว่าในความง่ายและความสะดวกเนี่ยก็จะมี2ประเด็น
ครับ
ประเด็นที่1ก็คือสิ่งที่เอามาใช้สกัดในการเป็นยา
ครับ
เขาจะใช้สารตั้งต้นในรูปของสารเคมีเป็นส่วนใหญ่
ครับผม
นะคะ
ครับ
กับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราไม่รู้ว่าการใช้ยาวๆเนี่ยมันมีการสะสมหรือมันมีเรื่องของผลข้างเคียงได้
อืมครับพี่ครับผม
นะคะ ประเด็นที่2เนี่ยยาส่วนใหญ่อย่างที่นำเรียนแล้วว่าเป็นยาที่นำเข้ามา
ครับ
เราต้องสูญเสียรายได้ที่เป็นของประเทศในการไปจัดซื้อมานะคะ
ครับผม ครับผมใช่
ทีนี้ในเรื่องของสมุนไพรเองเนี่ยก็จะมีส่วนหนึ่งที่หลายๆคนตั้งข้อสงสัยว่ามันใช้ได้จริงไหมนะคะ
อืมครับพี่
ก็เลยเป็นที่มาที่เมื่อกี้นำเรียนไปเบื้องต้นว่า เราต้องมีรูปแบบของการผลิต
ครับผม
ที่ทันสมัย
ครับ
งั้นรูปแบบการผลิตยาสมุนไพรปัจจุบันเนี่ยแทบจะไม่แตกต่างกับการผลิตยาแผนปัจจุบันนะคะในเครื่องไม้เครื่องมือ
ครับผม ครับพี่ครับ
นะคะแล้วเราก็มีการทำเรื่องของการทำงานวิจัยเพื่อจะได้รับการยอมรับว่าจริงๆแล้วมีมาตรฐานในการใช้ได้ เพราะฉะนั้นผู้ใช้จริงๆอะค่ะก็จะต้องรับทราบว่าการใช้ยาสมุนไพรกับยาแผนปัจจุบันไม่ต่างกัน ก็ต้องมีเรื่องของสาเหตุในการใช้ว่าเป็นโรคอะไร
ครับ
นะคะต้องมีการตรวจอาการแล้วก็ควรจะมีการจ่ายจากแพทย์แผนไทย
ครับ
นะคะในการบ่งบอกว่าร่างกายของท่านเหมาะในการใช้ยาอะไร
ครับผม
อันนี้คือสิ่งที่จะเป็นตัวในการป้องกันแล้วก็ลดปัญหาหรือภาวะแทรกซ้อนจากการใช้ยาไม่ว่าจะเป็นใช้มากเกินความจำเป็นหรืออาจจะใช้ยาในทำให้เกิดผลข้างเคียง
ครับ
นะคะหรือผลเสียกับร่างกายค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เอาละครับทีนี้มาถึงคำถามของรายการคิดเพื่อชาติที่ไม่ถามไม่ได้นะครับ การพัฒนายาสมุนไพร หรือการทำเกษตรอินทรีย์เนี่ย ประชาชนได้อะไรครับพี่ ประเทศชาติได้อะไรครับพี่
อืมค่ะจริงๆต้องเป็นคำถามสุดท้ายที่ดีมากเลยนะคะ <laughs> ค่ะ
ยังไม่สุดท้ายครับ <laughs> ครับผมเชิญครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วเรียนให้ทราบเมื่อกี้ว่าเราเน้นตั้งแต่ต้นน้ำ
ครับผม
กลางน้ำปลายน้ำคำว่าต้นน้ำหมายความว่าถ้าเราทำยาสมุนไพรได้เนี่ย
ครับ
เราสามารถผลิตวัตถุดิบได้เองเป็นส่วนใหญ่เลยนะคะ
ครับผมครับผม
และการที่ผลิตวัตถุดิบเองได้เองเนี่ยก็คือเกษตรกรหรือชุมชน ในพื้นที่นั้นๆนะคะ
ครับผม
ก็ได้ประโยชน์ เพราะว่าเขาสามารถที่จะใช้พื้นดินของเขาเอง
ครับพี่ ครับ
ในการทำให้เกิดรายได้
ครับผม
นะคะและเป็นการทำเกษตรอินทรีย์ที่ส่งผลที่ดีกับสุขภาพของคนทำด้วย
อืมครับพี่ครับ
นะคะ ขณะเดียวกันเนี่ยเกษตรกรต่างๆเขาก็สามารถจะใช้ผลิตภัณฑ์ที่เขาทำเองนะคะมาเป็นอาหารที่มีประโยชน์นะคะแล้วก็สามารถทำเป็นสมุนไพรเองได้ด้วย
ครับ ครับพี่
อันนี้ก็เป็นการทำให้เกิดทั้งรายได้ แล้วก็เป็นการลดค่าใช้จ่ายบางส่วนนะคะอีกสิ่งหนึ่งที่มองเห็นและค่อนข้างเห็นความ
ครับ ครับผม
เป็นผลพลอยได้ที่ดี
ครับ
ก็คือทำให้ชุมชนเหล่านั้นนะคะได้อยู่กับที่ของเขาเองได้อยู่กับครอบครัว
อืมครับผม
มีตั้งแต่ปู่ย่าตายายโดยที่ไม่ต้องย้ายที่ไปทำงานที่อื่นซึ่งทำให้ความเข้มแข็งทางครอบครัวหรือความมั่นคงทางครอบครัวได้เกิดขึ้นมาด้วยได้นะคะอันนี้คือประชาชนได้เต็มๆในส่วนของประเทศชาติเนี่ย
ครับ ครับ ครับผม อืม ครับผม ครับพี่ครับผม อืม
นะคะก็นำเรียนในช่วงแรกว่าสมุนไพรไทยอะค่ะปัจจุบันเนี่ยเราสามารถที่จะผลิตและใช้ในประเทศได้สูงมากทีเดียว
อืมครับ
มูลค่ายาสมุนไพรในปีที่ผ่านมาเนี่ยเกือบ 50,000 ล้านบาท
ครับผม
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเรายังสามารถส่งต่างประเทศได้ด้วย
ครับ
นะคะดังนั้นถ้าเราสามารถผลิตให้มีคุณภาพที่ดีและสามารถใช้ในการรักษาได้จริงๆนะคะและเพิ่มมูลค่าเพิ่มขึ้นก็ทำให้ประเทศไทยอาจจะมีรายได้อีกส่วนหนึ่งจากการส่งยาสมุนไพร
ครับ
และขณะเดียวกันก็สามารถลดการนำเข้ายาในบางส่วนโดยใช้ยาสมุนไพรไทยในการรักษาได้ค่ะ
ครับผมนะครับคำถามสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับ อยากจะฝากอะไรถึงท่านผู้ชมครับ
ค่ะ จริงๆนะคะว่าสมุนไพรเนี่ยกับยาแผนปัจจุบันเนี่ยบางครั้ง ก็ยังมีคำถามนะคะเพราะว่าในส่วนตัวเองเป็นแพทย์ เราก็รู้สึกว่าการใช้ยาแผนปัจจุบันเนี่ยดูแล้วเร็วที่สุด
ครับ ครับ
นะคะเพราะจ่ายได้เร็วใช้ได้ตรงกับอาการต่างๆแล้วก็สะดวก
ครับ
แต่ในความเป็นจริงเนี่ยพอเรามาเริ่มเรียนรู้เรื่องสมุนไพรเราพบว่าจริงๆแล้วสมุนไพรเองหลายๆตัวของคนไทยที่เราทำอยู่แล้วเนี่ย ก็สามารถมีประโยชน์ในการรักษาได้นะคะในกับกลุ่มโรคก็อยากเชิญชวนนะคะให้พวกเราได้เปิดเขาเรียกว่าเปิดกว้างในการรับข้อมูลในเรื่องของสมุนไพร
ครับ
นะคะว่าสามารถใช้สมุนไพรไทยในการรักษาอะไรได้บ้างในการทดแทนกับยาบางตัวได้บ้าง
ครับ
โดยใช้ข้อมูลที่ เป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือมีงานวิจัยรองรับนะคะถ้าพวกเราทุกคนเนี่ยสามารถที่จะใช้สมุนไพรไทยนะคะในการดูแลรักษาสุขภาพเพิ่มขึ้นก็เป็นการลดการนำเข้าแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายในการ
ครับผม ครับผม
กับค่ายาได้
ครับผม
ขณะเดียวกันอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของประชาชนนะคะในส่วนของภาครัฐที่อยากจะฝากก็คืออยากจะฝากในเรื่องของเชิงนโยบายว่า
ครับพี่
อยากจะให้มีนโยบายในการส่งเสริมการใช้สมุนไพรที่มีความชัดเจนมากขึ้นนะคะรวมทั้งการส่งเสริมในภาคเกษตร
ครับ
นะคะในการบูรณาการนะคะในทุกๆภาคส่วนเพราะถ้าเมื่อไหร่ภาคเกษตรสามารถที่จะมีรายได้นะคะด้วยตัวเขาเองได้สุดท้ายก็จะทำให้เกิดความเข้มแข็งของครอบครัวแล้วก็ทำให้เกิดความมั่นคงของประเทศในอันดับต่อมาค่ะ
อืมครับผม ท่านผู้ชมครับ การพัฒนายาสมุนไพรนะครับรวมถึงการทำเกษตรอินทรีย์ ช่วยเสริมสร้างเศรษฐกิจชุมชนนะครับช่วยเสริมสร้างสุขภาพที่ดีและยั่งยืนให้กับประชาชนและที่สำคัญช่วยสร้างความมั่นคงด้านอาหารและยาให้กับประเทศ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ลูกหมูมากๆนะครับนะฮะแล้วก็ที่มาแบ่งปันความรู้ให้กับพวกเรานะครับ วันนี้เวลาของรายการคิดเพื่อชาติได้หมดลงแล้วท่านสามารถติดตามรายการคิดเพื่อชาติได้ใหม่ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา 20:30 นถึง 3 ทุ่ม ทางสถานีโทรทัศน์ TNN2 True ID และรับชมย้อนหลังได้ทุกแพลตฟอร์มของ TNN สำหรับวันนี้ผมธีรพงษ์บุญรอดชูและคุณหมอชนิดาสยุมภูรุจินันท์ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ